เป็นตัวแทนของเราไปไสให้เขาขอฟังให้เขาเจ้าขอฟังให้เพิ่นขอฟังให้มันโด่งดังเด้อเพลงนี้เด้อประสบความประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้องศิลปิน เพลงปล่อยก็เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว อืมไปตั้งใจตั้งใจ
เสียงมาเสียง เป็นจั่งใดแหน่
รับรอง ฟังนะครับที่
ไปฮาร์ทบีท
ยังว่าไก่
ไปฮาร์ทบีทเปิดใจสาวแต่ไปไหม
ไปแม่ซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่ง
เปิดใจแม่ใหญ่แต่
เออเปิดใจสอแต่
ของยกน้ำอะอะ
อาจารย์จินนี่มาจังอันนั้นเดี๋ยวของอยากมายังบ่เป็นหยังดอกอาจารย์จินนี่มาจังกว่าแล้วอีกเทื่อนึง
ครับซ้อมเจ้าของซ้อมแค่ถ้าซ้อมแล้วให้มันได้สามชั่วโมง
อืมค่ะ
เก่งเติบแล้วสามชั่วโมงแล้ว แน่เลยพี่จ๋า
เป็นแม่
อืม
กี่ร้องมึงติล่ะ
อืม
อาจารย์อยากมากก็จัง
ได้อยู่
ปะ
ผู้บ่าวผู้
ผู้บ่าวผู้บ่าว
ไปซ้อมหลายมันสิเบิดเสียงก่อน
ตอบแล้วไม่เสียง
เป็นใดแหน่มาฮอดจอดถึงนั้น
กุ้งเต้น
เออ มันนั่งลงนี่แหม
อหย่างอุ้ยคือหลังไงหลังโจตัวนี้
บาทก็ต้องเป็นไง
มาแรงมากค่ะ
บ้านผู้จัดการ
มาแรงมากอะไร
บ้านบ้านผู้จัดการเด้อเบิ่งข้างนอกเด้อ
อุ้ย
เป็นตาปูสาดจักหน่อยฝุ่น
แล้วเฮ็ดอันนี้อ้อมเฮือนเราสุดที่นี่
ย่างไปเบิ่งเด้
ขึ้นไปสั้นดาดฟ้า
ย่างไปเบิ่ง
มันมีดาดฟ้าอีก
พาชมสำรวจห้องอัดนะคะบ่แม่นห้องดอกบ้าน
อ๋อ บ้าน
เป็นบ้าน
ห้องอัดหลังบักใหญ่ห้องอัดเขานี่
พู้นมีฮอดสระอโนดาต
แม่นบอก
แม่นห้องน้ำบ่
เดี๋ยวก็ลอง
โอ้ เฮ็ดดีแท้
ประกาศเปิด
มาฮอดแล้วก็วอร์มเสียงไปนิดหนึ่งค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า
บ่แม่นบ่แม่นแม่นมีคนอยู่อยู่บ่เขาไปเปิดของเพิ่น
เพิ่นบอกว่า อ่า อย่าฟ้าวร้องหลายเดี๋ยวแรงจะเบิดก่อนนะคะ
เดี๋ยวเสียงเปิดก่อน
เดี๋ยวเสียงเบิดก่อน
ปวดขา
โอ๊ยเห็นแต่ดากผู้จัดการ
อุ๊ยคือเลิศแท้ เป็นตาไปกินหมูกระทะแท้สู สั่งหมูกระทะแหม
สะ
เหนื่อยยางเกิด
เออ
อาบน้ำอันนั้นจะเห็นละอหย่างเป็นลานแม่นบ่
เป็นร้านอาหาร
ยูคาเฟ่
เออ
รวยคักรวยแน่
ส่ำชั้นสามพู้นเดะนี่เนาะนี่ชั้นสามแล้วนี่เป็นตามากางเต็นท์นอนยามปีใหม่เด้อ
แม่น
อากาศหนาวหนาว จะหนาวเดะเนาะยามหนาวเดะเนาะหม้องนี้
หนาวตัวเนาะ
ปวดท้องมันตื่นเต้นหลายจนว่าปวดท้อง ฝากฝากเงินเป็นต่อ โอ้บ่ได้ดอกเนาะ
ฝากเงินเป็นต่อ พวกเจาะ เห็นบ่ล่ะ อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
เออ
อย่าฟ้าวร้องหลายเดี๋ยวพี่น้องเขาจะรู้ก่อน
ที่จริงผู้จัดการในลองเรียนเหรอ
เพิ่นไปไสอะ
ไป
อาจารย์นะ
จิมมี่
อืม
จิมมี่
แล้วไปธุระเดี๋ยวเรากลับมา
ความรู้สึกมันก็สิกดดันน่ะเนาะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเบาเบา
แต่ว่ารู้สึกแบบ
มาแล้ว
ไผมา
อันนี้อาจารย์มาแล้ว
พูดไปขี่ไปมีคน
ไปฉี่ไปฉี่ก่อน
ไม่ไม่เรา
บ่แม่น
ไอ้ที่ว่าแม่นน่ะล่ะรถเล้าน่ะ
บ่เจอไฟแดงรถคันนี้
เจ้าคือหลายคันทำแม่
ไม่หลายขั้นบอก
นั่นน่ะรถล้อมันครับ
มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็วอร์มเสียงไปแล้วนิดหนึ่งว่างหั้นปะนั้น คุณพ่อเลาว่า พักก่อน เดี๋ยวเสียงสิเบิดก่อนนะคะ ให้พักก่อน
แล้วเปิดเพลงมานำ
เพราะว่า อ่า ก็เลยมาย่างผ่อนคลายก่อนค่ะ
เอ้า
มาผ่อนคลายเดี๋ยวน้องจะไปเข้าห้องน้ำก่อนเพิ่นว่า เพิ่นตื่นเต้น ไปเข้าห้องน้ำก่อน เพลงหยัง
ทำทานยืนเนี่ยหน้าของอาเออ
พ่อ
อยู่ในกระจกอะแหม
ห้องน้ำพ่ออยู่ไหน
นี่อยู่คนโลก
ห้องไหน
มาถ่ายข้างนอกมาถ่ายกันเองติเรา
เออก็ว่าสตอปไปก่อนบริเอลเตะ
บ่เรียว
ว่าจะไปตีได้นี่
ตี
เออ
ตี๋น้อย
ตีป้อง
ไปติล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะคะ จะมาถ่ายต่อมาอีกสามสี่นาทีค่ะพี่น้องค่ะน้องไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวออฟถ่ายต่อค่ะเด้อ
เออ แม่ ค่ะ
เป็นตัวแทนของเราไปไสให้เขาขอฟังให้เขาเจ้าขอฟังให้เพิ่นขอฟังให้มันโด่งดังเด้อเพลงนี้เด้อทุกฟังที่สุดประสบความสำเร็จ ในการเป็นนักร้องศิลปิน เพลงปล่อยเป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว อืม ไป ตั้งใจ
เสียงมาเสียง เป็นจั่งใดแหน่
ต่อไป ฝากนะครับที่
เพิ่นก็ฮักดี
ยังว่าไก่
ไปไปฮาร์ทบีทเปิดใจสาวแต่ไปกัน
ไปแม่ซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่ง
เปิดใจแม่ใหญ่แต่
เออเปิดใจสอดแต่
ของยกน้ำอะ
อะ
อาจารย์จินนี่มาจังนั้น เดี๋ยวของอยากมายังบ่เป็นหยังดอกอาจารย์จินนี่มาจังกว่าแล้วอีกเทื่อนึง
ครับ
ซ้อมเจ้าของซ้อมเพราะว่าถ้าซ้อมแล้วให้มันได้สามชั่วโมง
อืม ค่ะ
เก่งเติบแล้วสามชั่วโมงแล้ว แม่เอ๋ยพี่จ๋า
คุณแม่
พี่ลองมึงติล่ะ
อืม
อาจารย์อยากมาก็จัง
ได้อยู่
ปะ
ผู้บ่าวผู้
ผู้บ่าวผู้บ่าว
ไปซ้อมหลายมันสิเบิดเสียงก่อน
ตอนไหนมีเสียง
เป็นใดแหน่มาฮอดจอดถึงนั้น
ตื่นเต้น
เออ มันนั่งลงนี่แหม
อิหยังอุ้ยคือหลังไงหลังตัวตัวนี้
บาทก็ต้องเป็นไง
ว่าแรงมากค่ะ
บ้านผู้จัดการ
มาแรงมากอะไร
บ้านบ้านผู้จัดการเด้อเบิ่งข้างนอกเด้อ
อุ๊ย
เป็นตาปูสาดจักหน่อยฝน
แล้วมีนี่อ้อมเพื่อนเราสุดที่นี่
บอ
ย่างไปเบิ่งติล่ะ
ขึ้นไปชั้นดาดฟ้า
ย่างไปเบิ่ง
มันมีดาดฟ้าอีก
พาชมสำรวจห้องอัดนะคะ บ่แม่นห้องดอกบ้าน
อ๋อ บ้าน
โอ้เขาให้เขาทั้งนี้
เป็นบ้าน
ห้องอัดแล้วบักใหญ่
ของอาร์ตเอานี่
พู้นมีฮอดสระอโนดาต
แม่นบ่
แม่
เดี๋ยวก็ลองกัน
ห้องน้ำ โอ้ เฮ็ดดีแท้
บ่กล้าเปิด
มาฮอดแล้วก็วอร์มเสียงไปนิดหนึ่งค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า
บ่แม่นบ่แม่นของแม่นมีคนอยู่อยู่บ่เราไปเปิดของเพิ่น
เพิ่นบอกว่า อ่า อย่าฟ้าวร้องหลายเดี๋ยวแรงจะเบิดก่อนนะคะ
เดี๋ยวเสียงเปิดก่อน
เดี๋ยวเสียงเบิดก่อน
ปวดขา
โอ๊ย เห็นแต่ดากผู้จัดการ
อุ๊ยคือเลิศแท้ เป็นตาไปกินหมูกระทะแท้สู สั่งหมูกระทะแหม
เศร้า
เหงื่อยางเกิด
เออ
สระน้ำอันนั้นจะเห็นละอิหยังเป็นลานบ่
เป็นร้านอาหาร
ยูคาเฟ่
เออ
รวยคักรวยแหน่
ส่ำชั้นสามพู้นเดะนี่เนาะนี่ชั้นสามแล้วเนี่ย
แม่น
เป็นตามากางเต็นท์นอนยามปีใหม่แท้ อากาศหนาวหนาว แต่หนาวเดะเนาะ ยามหนาวเดะเนาะหม้องนี้
หนาวตัวเนาะปวดท้องมาตื่นเต้นหลายจนปวดท้อง ฝากฝากเงินเป็นต่อโอ้บ่ได้ดอกเนาะ
ฝากเงินเป็นต่อ พวกเจาะ เห็นบ่ล่ะ อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
เออ
อย่าฟ้าวร้องหลายเดี๋ยวพี่น้องเขาจะรู้ก่อน
ที่จริงผู้จัดการในหลอกเรียนเหรอ
เพิ่นไปใส่อะ
ไป
อาจารย์นะ
จิมมี่
อืมแล้วไปธุระแล้วเรากลับมา
ความรู้สึกมันก็สิกดดันน่ะเนาะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเบาเบา
แต่ว่ารู้สึกว่า
มาแล้ว
ไผมา
อันนี้อาจารย์มาแล้ว
พูดไปทีไปก่อนเลย
ไปฉี่ไปฉี่ก่อน
ไม่ไม่เรา
บ่แม่น
นี่จะว่าแม่นน่ะล่ะรถเล้าน่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไฟแดงแล้วคันนี้
เจ้าคือหลายคันเถอะแม่
ไม่หลายคันบอก
มันอะรถร้องมันครับ
มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็วอร์มเสียงไปแล้วนิดหนึ่งว่างหั้นปะนั้น คุณพ่อเลาว่า พักก่อน เดี๋ยวเสียงสิเบิดก่อนนะคะ
โอ้
ให้พักก่อน
แล้วเปิดเพลงมานำ
เพราะว่า อ่า ก็เลยมาย่างผ่อนคลายก่อนค่ะ
เอา
มาผ่อนคลายเดี๋ยวน้องจะไปเข้าห้องน้ำก่อนเพิ่นว่า เพิ่นตื่นเต้น ไปเข้าห้องน้ำก่อน เพลงหยัง
ต้องทานดินเนี่ยหนักของอาเออ
พ่อ
อยู่ในกระจกอะนะ
ห้องน้ำพ่ออยู่ไหน
นี่อยู่ข้างนอก
ห้องไหน
มาถ่ายข้างนอกมาถ่ายกันเองสิเรา
เออก็ว่าสตอปไปก่อนบริเอลเตะ
บ่เรียว
ว่าจะไปตีได้นี่
ตี
เออ
ตีน้อย
ตีป๊อก
ไปติล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะคะ จะมาถ่ายต่อมาอีกสามสี่นาทีค่ะพี่น้องค่ะน้องไปเข้าห้องน้ำแล้วเอาถ่ายต่อค่ะเด้อ
เออ แม่ ค่ะ